รักมากครับ แล้ววันนั้นเพิ่งตื่นนะฮะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะกลัวน้องร้องไห้ครับปกติบางทีเด็กแบบเพิ่งตื่นก็จะร้องไห้อะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้แบบเข้าไปแต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินเขาก็ให้อุ้มอะไรเงี้ยครับ หนักมาก
หนักใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมยัง
ฝึกยก
เวท
ต้องยกเวทกันนี้เหรอ
น้ำหนัก คือยกเวทแล้วรู้สึกว่าเอ้แรงเราไม่ได้มีมีค่าเลยอะกล้ามกล้ามเรามันไม่ได้มีคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ยแต่ย่าคือยกแบบสบายมาก
เออเออ อุ้มอุ้มได้แบบว่า
หลายหลายนาทีใช่ไหมคะ
เห็นภาพไหมคะ
เออคือแบบแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาตั้งชีวิต การแบบยกเด็กคนนึงทำไมมัน มันปวดแขนขนาดนี้อะไรเงี้ยเออถ้าตัวเองมีลูกก็คงต้องแบบ
เออ
ทำการบ้านให้ดีหน่อย
แล้วพอแล้วพอตอนได้อุ้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบ
ก็อบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับเอ่อคือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วน้องน้องอบิเกลน่ารักมากๆแล้วก็อัธยาศัยน้องแบบดีอ่ะน้องคุยเก่งอะไรเงี้ยครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีแล้วคุณแม่เขาคงสอนมาดีมากๆ
ตอนที่อุ้มน้องก็คือน้องเกงน้องเอลน้องเกลอาจจะเกรงๆนิดนึงก็มีความเปรียบเทียบกับตอนที่อุ้มสายฟ้าพายุตอนนั้น
อ๋อ
ก็จะเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบร์ได้เห็นภาพที่มีการเปรียบเทียบ
ไม่ถึงผมเก่งใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าน้อง
อ๋อ
น้องๆ
น้องน้อง
น้องเก่ง
เกรงพี่
เกรง
เหรอฮะผมว่าผมก็เก่งนะครับพี่
แบร์
แบบ เอ่อยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นกับน้องยังไงกลัวน้องแบบไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกดีนะครับดี
แต่ว่าพออยู่ในโม
แต่แต่แต่อย่างเออแต่อย่างเวลากังวลอุ้มเด็กนะเด็กจะกังวลเรื่องอะไร
กลัวเขาร้องไห้ผมผมไม่ชอบทำเด็กร้องไห้ใช่บางทีแบบ
กลัวเขาไม่จอยกับเราเหรอ
เอ่อโทษนะฮะแบบบางทีเจอที่ไหนผู้ปกครองชอบแบบเอานี่นี่อุ้มอุ้มไม่หน่อยอุ้มไม่หน่อยถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเด็กร้องไห้อะไรเงี้ยเราจะแบบ
อ๋ออุ้มไหนลูก ถ้าเด็กร้องไห้แล้วหน้าเราไปเลย
ผมจะแบบสงสารน่ะผมจะไม่ได้ผมจะแบบไม่เอาครับเดี๋ยวน้องร้องไห้ไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มอะไรเงี้ยครับคือถ้าไม่ใช่ลูกเราเราก็ไม่กล้าอุ้มอะไรเงี้ย
แต่ว่าโม moment ของการอยู่ด้วยกันทั้งสามคนพี่ยาย่าพี่ณเดชน์กับน้องเกล
น่ารักไหมครับ
น่ารักมากอะค่ะ
รอดูนะครับรอดูรอดู
ภาพในฝันไหมแต่ว่าภาพนี้ในหัวมีแล้ว
รอ รอดูรอดูครับรอดู
เราดู
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับครับ
หลายหลายคนบอกว่าเป็น moment
รอรออนาคตอนาคต
moment ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ moment พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ <coughs> ก็ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ plan ไว้ครับ plan ไว้ว่า ว่าถ้า ถ้าถ้าแบบ เราพร้อมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับเราก็จะก็จะมีน้องกัน
แสดงว่าถ้าเป็นลูกเราเองเราจะไม่เขาเขิน จะไม่กังวลขนาด
ไม่นะฮะผมรู้สึกว่ามันจะมีความความสบายใจมีความ สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเลือดเนื้อเชื้อไขเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็อาจจะแบบ เราอาจจะห่วงมั้งไม่รู้ผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นเออไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ะ เยยะดูผ่าน ดูดูผ่านมาในการอุ้มเด็ก
ถ้าเขาแบบ
การอุ้ม
ทั้งที่
โปรมาก
เด็กอืม
โอ้ยเขาเล่นกับน้องน่ารักจะตายพี่
อืม
จับห้อยหัวอะไรเงี้ย
มันต้องเป็นผู้หญิงนะลูก
เออ ใช่ผมแบบผมยังอุ้มไม่เฉยนิ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ย่าแบบพาหมุนพาห้อยโหนพาอะไร เขาชอบเล่นกับเด็ก
มีถามยาย่าไหมทำไมยูแบบ ยูอุ้มได้แบบว่าสบายไม่หนักเลยไม่อะไรเลย
perfect
เอ่อ ถามเหมือนกันครับแต่ย่าบอกว่าพอปล่อยแล้วรู้สึกว่าแขนชาไปหมดคือตอนอุ้มอยู่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความความดีใจกับความตื่นเต้นที่ได้เจอน้องอะไรเงี้ยมันทำให้น้องรู้สึกว่าแบบมีแรงไหวอยู่ตลอดเวลาแต่พอแบบน้องลงเมื่อไหร่คือแบบแขนแบบแขนหลอยอะเขาเรียกแขนแบบหมดแรงเลยอะไรเงี้ยเอาแขนเปรี้ยใช่
แขนเปรี้ยอย่างเงี้ย อืมแต่แต่ว่าเราเห็นที่ยาย่าสัมภาษณ์ไหมบอกว่าที่พี่บอกว่าอยากมีเยอะๆแต่ว่าบอกพี่ถามหนูพี่ถามหนูก่อนไหมคะว่าหนู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว หนูหนูเป็นคนคลอด
เออ
ครับตามนั้นเลยฮะ
ทำไมไม่มีการเสริมเลย
ไม่มี
เออ
ไม่คือจริงๆอะเขามันแซวแซวเขาเล่นบ่อยว่าอยากมีเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันว่าคนเดียวสองคนก็พอแล้วซึ่งความเป็นจริงเราก็คิดอย่างนั้นแหละครับจริงๆเราคิดอย่างนั้นเพราะว่าเราก็อยากให้แบบดูแลแต่ละคนให้ออกมาดีที่สุดเลยไม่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 ได้แบบอยากจะมีแบบเยอะอะไรเงี้ย
อืมแต่ของยาย่าเขามีสี่ใช่ไหม
ฮะ
ของยาย่าเขาพี่น้องเขาอะ
อ๋อใช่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 ครับ
เออ
ใช่แต่ว่าเออ ผมผมกับน้องน่าจะมองว่าแบบเดี๋ยว มีคนนึงก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราสนใจ
เพราะมันถือว่าเป็น เหมือนเข้าปหนึ่ง
เอ่อ
สาขาผู้ปกครอง
ซ้อมเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมัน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 ไม่ใช่แบบแบบเรื่องที่แบบจะมากำหนดกันได้ว่าแบบเดี๋ยวจะมีสองคนมีสามคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออย่างที่ทุกวันนี้นวัตกรรมมัน ล้ำหน้าอย่างอย่างหมากกับคิมเขารู้สึกว่าถ้ามีก็อยากมีแฝดเลย
ครับ โอ
ตรงนี้เรามีความสนใจมากน้อยแค่ไหน
้ อืมก็ เดี๋ยวพี่หมากครับก็อาจอาจจะอย่างหมากกับคิมอาจจะแบบ เอ่อ ใช่ไหมฮะคิมก็แบบ พร้อม
แล้วได้ยินหายใจพี่
พี่หมากก็พร้อมอะไรเงี้ยครับการมีโอ้ถ้ามีลูกแฝดได้ก็คงจะน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็จะเป็น คุณอาคุณน้าไปดูแลช่วยดูแลให้เวลาทั้งสองคนไปดินเนอร์สวีทกันสองคนนะเราอาจจะไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเออ
อ๋อเลี้ยงให้เหรอ
จริงๆการเล่นกับกับ ลูกคนอื่นมันก็มีความสุขนะพี่มันมันก็แบบเหมือนกับได้ได้แบบเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเออ แต่ คือมีโอกาสได้เจอหมากคิมล่าสุดเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เห็นเขาเริ่มเริ่มคุยกันแล้วนะว่าแบบ อีกปีสองปีอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่าจะมีใกล้ๆกันเพราะว่าถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ของเราแล้ว
จริงๆนะ อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้ ต้องต้องดูแต่ว่าแต่ว่าคิมหมากพร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากผมว่า น่าจะน่ารักมาก
แต่เขารอรอเลิกตาม
ดูดูดูเหมือนเรามีภาพหมดแล้วนะ
เออ
น่า
เหลืออย่างเดียวอ่ะ
ลุ้นของเรา
น่าจะตัวใหญ่มาก
ใช่กันดูดูณเดชน์มีภาพไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เออเหมือนเขาแต่งแล้วว่าจะเริ่มแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนมีภาพทุกอย่าง
เอาหมายถึงผมอะเหรอ
เออดูภาพเราเหมือนว่าเห็นไปหมดแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างถ้าถึงวันที่แต่งงานวันที่จะต้องท้องวันที่จะต้อง
ยัง ยังเลยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบ ต้องคุยประชุม brainstorm กันกับย่าอีกครั้งหนึ่งว่า แบบเราจะ เราจะแบบงานจะเป็นยังไงจะเริ่มตรงไหนดีเมื่อไหร่อะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คุยคร่าวๆไปแล้วครับคุยคร่าวๆไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ถ้าเวลาจัดสรรเร็วๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้พี่ทราบ
ก็แต่สิ่งที่ณเดชน์พูดวันนี้มันดู relax มากขึ้น มันดูไม่มีความภาวะกดดันที่แบบทุกคนคาดหวังว่าจะต้องแต่งเมื่อไหร่ต้องแต่งเมื่อไหร่ตอนนี้เราดูแบบ
ฮะ
brainstorm เรียบร้อยแล้วว่าอืม
เออ ใช่ครับเอ่อ ก็ประมาณหนึ่งครับแล้วก็ จริงๆก็ ถึงแม้ว่าเราขอกันมาก็ก็ปีปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ เอ่อจริงๆมันก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งภายในปีนี้ใช่ไหมฮะอ่าอาจจะแบบเอ่อ
เออเออ เออแต่มันก็เหลือต้นปีหน้า
อะไรอย่างนี้ก็ได้
ณเดชน์สายตามแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวถ้าถ้ามีวันแล้วเดี๋ยวจะบอก นะครับไม่ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
สุดท้าย ขอเรื่องนึงค่ะเดี๋ยวนี้จะเห็นพี่ณเดชน์กับพี่ญาญ่าไปเดทกันแต่งชุดสบายๆไปเดินห้างเออช่วงนี้
อ๋อฮะ ช่วงนี้ก็ ก็ ครับไปช้อปปิ้งครับ
อืม
มีเวลาก็ไปช้อปปิ้งคือเอ่อส่วนใหญ่แล้ว ผมกับน้องไม่ค่อยได้ไปเดินห้างกันเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็ แต่ว่ามีเมื่อสองวันวันเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปช้อปปิ้งกันอะไรเงี้ยครับผมก็นานๆทีได้ออกไปเดินเดินเที่ยวเดินช็อปกัน
ไม่สิ อืม
ไปเป็น
คนถือ
อ่าไปเป็นแบบว่า
บริการ
อ่าเป็นบริการด
อื
ถือของให้
มแล้วเติมความหวาน
ไปดูแลไปดูแล
นานๆทีที่ได้เติมความหวานไปทำอะไรกันบ้าง
เออ ดูหนังกินข้าวออกกำลังกายคุยกันบางทีก็ ไปเดินเล่น เอ่อบางทีก็ทำอาหารกันกินอะไรเงี้ยครับ
อืม
เอ่อ ประมาณนี้ฮะบางทีก็นั่งอ่านหนังสือข้างๆกัน
อืม
แต่ว่าคือไม่ได้อ่านเรื่องเดียวกันหรอกครับแต่อ่านคนละเรื่องแต่ว่าก็แบบ ก็อยู่ใกล้ๆกันมันก็แบบ happy
แต่ณเดชน์จะคือได้กลับมานั่งมอเตอร์ไซค์สนใจ ที่พี่วินเรียกร้องนะสองเดือนหายไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
อืม
บอก บอกว่าเออช่วงนี้นั่งไม่ได้ครับพี่ก็ถามว่าหายไปไหนมาอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออแบบมีอุบัติเหตุหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม การการได้ไปเดทกันเหมือนคู่คู่รักธรรมดาทั่วไปมันเติม ความรักยังไงบ้างครับมันภูมิใจไหม
เออผมว่าจริงๆก็ การมีเวลาให้กันมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องที่เอ่อคนเป็น คู่รักกันสมควรที่จะให้กัน
อืม
เอ่อมีเวลาให้กันแล้วก็มีเวลา ให้ตัวเองกันด้วย
อืม
นะครับผมเอ่อผมผมผมจะเป็นอย่างนี้ครับก็คุยกันตรงๆว่าแบบเมื่อไหร่ที่เราอยาก ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น hobby เรามันเป็นความสนใจของเราอย่างเช่นไปออกกำลังกายอ่านหนังสือหรือว่าจะไปดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ยครับคือเราก็ไม่มีปัญหากัน คือถ้าเราคุยกันอะไรเงี้ยครับมันมันก็จะมันจะมีแบบวิธีการแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะเอ่อแต่ส่วนใหญ่ก็
อืม
อยู่ด้วยกันก็มีความสุขอะครับอยู่คนเดียวเหงาครับอยู่กับเขา
เออ
มีความสุขกว่าเยอะ
อืม
ครับ
การออกไปกันสองคนมีแบบแฟนๆเข้ามาทักบ่อยไหมคะพี่เดชพี่ยาย่าแต่งตัวสบายๆเลย
ทักบ่อยครับทักบ่อย เอ่อ ทักบ่อยครับเดินไปไหนเขาก็ทัก
อื
แต่เราก็เลือกใช้ชีวิตปกติใช่ไหมคะ
เราปลอมตัวมาเราปลอมตัวมาที่ปลอมตัวใส่แว่น
ปกติครับปกติ
ไม่ปลอมตัวใส่แว่นแบบว่าใส่แว่นเนี่ย
ไม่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 ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่แมสด้วย
ไม่ถ้าอยากหล่อก็ใส่แบบแว่นกันแดดอะไรเงี้ยเออหล่อๆหน่อยก็
เออ
มันต้องมีปลอมตัวมาแบบว่า
ใส่ ไม่ปลอมไม่ปลอมปลอมไม่รอดพี่ไม่รอด
ต้องใส่แมส
เขาจำได้
ใส่หน้ากากใส่มาสเขายังจำได้เลย เขาบอกเขาจำคิ้วได้
แต่ว่าต้องลบคิ้วหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมต้องกันคิ้วหรือเปล่า
จริงเหรอเขามองผ่านถึงมองจำคิ้วได้
ไม่รู้เลยใช่ ใช่เขาบอกจำจำคิ้วได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่รอดสายตา
ไม่รอดสายตาจริงๆครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากธี่หยดจะเข้าแล้ว
โอเคครับก็ ธี่หยดสองนะครับผมรับรองว่า มันกว่าภาคแรกนะครับผมติดใจแล้วก็ใครที่ติดตามธี่หยดสำหรับภาคแรกมาแล้วนะครับผมรับรองว่าภาคนี้จะตอบโจทย์ในทุกๆอย่างเลยสิบตุลาคมนี้เจอกันทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนเดือดครับภาคนี้เดือดจริงๆภาคแรกว่าเดือดแล้วภาคนี้ทุนเยอะกว่าเดิมเดือดกว่าเดิมครับ
อยาก
อ่า
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
คะ
พี่แจ๊คขอถ่ายรูป
พี่ยักษ์พี่ยักษ์